สวัสดีครับ กับผมนายพันธศักดิ์เตรียมสติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหว้านรัฐราษฎร์นุกูล ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ชมวิดีทัศน์ แนะนำโรงเรียนของเราพอสังเขปขอเรียนเชิญครับ
โรงเรียนบ้านหว้านรัฐราษฎร์นุกูล ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านหว้าน ตำบลหว้านคำ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ มีครูทั้งหมด 10 คน พนักงานราชการ 1 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เขตบริการ 8 หมู่บ้าน
มีนักเรียนทั้งหมด 141 คน
อัตลักษณ์โรงเรียนรักการออม เอกลักษณ์โรงเรียนสถานศึกษาพอเพียง
วัตถุประสงค์ของโครงการออมทรัพย์นักเรียนโรงเรียนบ้านหว้านรัฐราษฎร์นุกูลนะครับ ก็ที่หนึ่งก็คือเพื่อให้นักเรียนนี่รู้จักวางแผนในการใช้จ่ายเงิน มีวินัยในการ ใช้จ่ายเงิน 2. เพื่อต่อยอดการเรียนรู้ทักษะการวางแผนจัดการด้านการเงินให้กับนักเรียน 3. นักเรียนได้ตระหนักถึงการออมและใช้เงินอย่างถูกวิธี 4. นักเรียนมีความตระหนักว่าการออมนี่เป็นการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง 5. เพื่อส่งเสริมทักษะความรู้ความคิดสร้างสรรค์ในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียนภายใต้แนวคิดที่ว่ารู้หารู้เก็บรู้ใช้รู้จักให้ 6. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีการแบ่งปันความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นๆในสังคม ทีนี้ก็มาดูเรื่องผลที่เกิดกับนักเรียนนะครับ หลังจากที่นักเรียน ออมเงินก็จะมีการปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักวางแผนการใช้จ่ายเงินแบ่งเงินที่เหลือจากในแต่ละวันนะครับ อย่างเช่นผู้ปกครองให้เด็กมา 20 บาท นักเรียนก็จะต้องรู้ว่านักเรียนจะต้องกิน 10 บาท แล้วก็ฝากเก็บนี่10 บาทนะครับ ก็คือนักเรียนมีวินัยในการใช้เงิน 2. นักเรียนทุกคนมีการวางแผนจัดการด้านการเงิน สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมกับวัยของเขานะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการธิดาคำคูณ ได้เงินมาวันละ 50 บาท ออม 40 ยอดเงินตอนนี้มี 50,000 แล้วค่ะ ออมเพื่อไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้ากระเป๋าค่ะ แล้วเป็นทุนการเรียนต่อไปค่ะ เพื่อไม่ให้ยากจากการเอาข้าวในเล้าแม่ไปขายด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยานิสาสุภาพันธ์ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านว่านรัฐราชนุกูล หนูได้ออมเงินตั้งแต่อนุบาล 2 ถึงป.6 ได้เงินมาโรงเรียนวันละ 50 บาท ออม 30 หนูออมเงินไว้เพื่อจะได้แบ่งเบาภาระทางครอบครัว และจะได้มีทุนการศึกษาต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานันท์พริบุตรค่ะ หนูก็มีเงินออมกับโรงเรียนบ้านว่าและลาดนุกูลนะคะ ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ หนูก็มีเงินออมประมาณ 30,000 กว่าบาทค่ะ ออมเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของครอบครัว แล้วก็เป็นทุนการศึกษาเรียนต่อมัธยมศึกษาค่ะ